ก็คือโอเคเนาะ2-2
ใช่ครับ 2-2ครับ
แพ้คุกเข่า
ใช่ครับ คือนี้คือผมคิดว่าข้อเสนอมันดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าคุกเข่าแค่
จบแล้ว อ่าฮะจบ
ใช่ครับแค่คุกเข่า
ถ้าจบแล้วคือญาติดีเกิดเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ ไม่มีอะไรข้องใจตามนั้นเลย
ใช่คือผม
จะไม่มีเรื่องไม่มีอะไร
ไม่ได้จะมีแบบ story อะไรอย่างนี้หรอก
ครับผมเข้าใจครับผมเข้าใจผมเข้าใจว่าผมก็ไม่อยากมีอะไรกับแก๊งคุณเหมือนกัน
ใช่ แต่คือผมเนี่ย
แต่คือ
พยายามจะรวบรวมคนแล้วก็ไป ขึ้นแก๊งอยู่เหมือนกัน
อ่า อันนี้ผมเข้าใจครับอันนี้เข้าใจ
ใช่เรากำลังจะเติบโตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเข้าใจครับเข้าใจ
ใช่
เย็ด
อันนี้ก็คือผมอยากแบบให้รู้ว่าการที่มันมาทำครอบครัวผมเนี่ย คืออยากให้รู้ว่า
อ่า
พวกผมก็เจ็บเหมือนกันครับอย่างนี้ดีกว่า
อ่าฮะ
คือผมอยากให้คุกเข่าเพราะว่าอยากให้เขาได้รู้ว่าเออเนี่ย นั่นแหละครับสิ่งที่เขาทำไปอ่ะมันต้องจบอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าผมจะดูว่าเขาต่ำหรือว่าอะไรผมไม่ได้คิดอย่างนี้ครับ
งั้น
ผมคิดว่าเขา
อ่าฮะ
คือเขาสมควรที่จะคุกเข่าเพราะว่านั่นนะครับสิ่งที่เขาทำกับพวกผมอ่ะ
ถ้าจบเนี่ยเขาคุกเข่าแล้วผมขอให้พวกคุณอะ ขอโทษเขาได้ไหมแต่ไม่ต้องคุกเข่าก็ได้
ไม่รู้ว่าผมจะขอโทษเขาเรื่องอะไร
ก็คือนายน้อย ไอ้คือแบบต่อยกันไง
ผมไม่รู้ว่าผมต้องขอโทษเรื่องอะไรครับ
ใช่ใช่ตรงนี้แหละ
ก็คือต่อยกันไงต่อยกันไงครับต่อยกันไงก็ขอโทษกันที่ต่อยกันอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าที่ต่อยเสร็จ
ขอโทษนะครับที่
ใช่
กันนะครับ
ต่อยเลือดกบปากอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ
ที่มี อ่าฮะมี ใช่ใช่มีแบบทะเลาะ
เออ
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ก็
ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะ
เลือดเลอะไปหน่อยนะ
อ่ะได้
มันหนักไปหน่อย
ได้
อย่างนี้
อะนะ
อย่างนี้ก็พอได้ครับขอโทษอย่างนี้นะถ้าในว่าแบบขอโทษว่าเออขอโทษที่มีแบบเรื่องราว
อันนี้ก็ได้อยู่ครับ
story ต่อกันมาขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยไม่อันนี้ผมไม่
อ่าฮะ
get ครับ
จะเอากับใครครับเดี๋ยวเลือกมาเลยครับคือ
ก็สองคนสอง
ก็
คนนั้นใช่ไหม
คนเลยครับเบสมี่
ใช่สองคนของนั้นเบสมี่กับจูจิอะไรนะ
เบสมี่กับ
จุจูจุจู
โอเค
จูจูอะไรนะ
กับคนชื่อแชงกับซาบิลอนใช่ไหมครับ
<laughs> แย่
อันนี้คือเขาเรียกตามอะไรครับอันนี้เขาเรียกตามอะไร
เขาบอกว่าอะไรต้นเรื่องอะไร
ใช่
จริงๆว่าถ้าจะเอาต้นเรื่องนะครับอีกฝั่งต้องมี3ครับฝั่งผมก็ต้อง3ดิเพราะมันมีโนบีด้วยอะครับผู้หญิงอะ
อืม ใช่ครับ
ผู้หญิงเขาไม่เกี่ยวได้ไหมอ่ะ
นั่นไงก็นั่นแหละครับ
ก็เขาจะเอาต้นเรื่องไม่ใช่หรอครับ
ใช่ครับถ้าต้นเรื่องอ่ะต้องเอาสาม
อย่างนี้ก็แค่ฝั่งละ 2-2 เองนะครับเพราะว่าตอนถ้าจะเอาต้นเรื่องอะไรมันก็อยู่กันเป็นกลุ่มนะครับตอน
แชง
ใช่ใช่มันอยู่กันเป็นกลุ่ม
เกิดเรื่อง
เขาขอ
เขาจะเอาแค่แชงกับนายน้อยอ่ะ
คุณ ใช่แชงกับซาบิลอนอ่ะได้ไหมอ่ะ
ถ้าจะเอาแชงกับจะเอาแชงกับซาบิลอนงั้นเอางี้ค่ะไปบอกมันว่า ผมให้แชงกับจอจิพอ
เอ้า
กูเหนื่อยแล้วเนี่ยกูเหนื่อยวิ่งแล้วเนี่ย
ไม่อยากจะพูดหรอก
อันนี้คุณต้องการคนเริ่มต้นไงคนเริ่มต้นก็คือมีซาเบลอนแล้วก็แชงครับ
ตอนเริ่มต้นมันก็อยู่กันเป็นกลุ่มนะครับคุณจะมาเริ่มต้นอะไร
ไม่เอานี่ไงก็พูดอย่างนี้ไงตอนคุณก็บอกว่า
อยู่ไหนวะ
เอาคนเริ่มต้นมา ก็ผมก็เอาคนเริ่มต้นแล้วไงเบสมี่กับผม
ก็พวกคุณมีกันแค่2คนหรือเปล่าครับแล้วก็โนบีไม่เกี่ยวโนบีเป็นผู้หญิง
ก็คนมีแค่สองคนไง
อะไร
เออ
แต่ว่าผมก็อยู่กันเป็นกลุ่ม
อันนั้นมันเรื่องกันตอนนั้นครับ เอาผมก็อยู่กันเป็นครอบครัวเหมือนกันถ้าจะพูดถึง
ไม่ไม่เดี๋ยวผมขอพูดหน่อยเดี๋ยวเปล่าตอนที่คุณตกลง
ผมก็ครอบครัวครับ
story กันที่ก่อนที่จะไปทะเลทรายพวกผมก็อยู่ในไม่ใช่เหรอ
เออมันก็มีหลายมีกลุ่มอยู่ครบเลยอะ
คนไหน
ใช่มีแชงมีผมมีอเล็ก
เอา
ใช่แต่พวกคุณตอนนั้นมี
ก็พวกคุณเอา
มีนาย
คน
แค่สอง
น้อย
ตอนเริ่มต้นไงผมก็จะเอากับนายน้อยคุณไงแล้วก็กับแชงอ่ะจะยากอะไรแค่ออกมาสองคนแค่นั้น
คนไง
แล้วคุณจะยากอะไรครับผมก็บอก
คุณ
เออแล้วคุณจะ
2 ชื่อ
แพ้
ยากอะไร
ไปแล้วครับ
ไม่คุณแพ้ก็ผม
คุณจะยากอะไร
ยอมคุกเข่าให้ก็ได้ครับ
ก็ไม่ได้
แค่นั้นน่ะคุณออกมาแค่นั้นน่ะคุณไม่เสียเปรียบหรอกครับ
ได้เอาอย่างเงี้ยผมขอ
แต่ได้กับได้ครับ
ได้อย่างเงี้ยผมขอกับเจ้าจีเดี๋ยวผมขอเจ้าจีได้ปะล่ะผมขอเจ้าจีได้ปะผมขอเจ้าจี
ไม่ทำไมนายน้อยไม่มาอยากรู้อ่ะ
รู้ว่า
ผมจะใส่กับนายน้อยคุณน่ะ
คนไง
ขอพูดทีละคนนะ
เอานายน้อยคุณมาครับ
ก็ถ้าจะเอาผมก็ผมกับจอจิ
ถ้าจะว่าเอาเลือกเอาคนต่อยตึงก็มันก็ ไปเป้าก็เลือกเอา
ผมไม่ได้เลือก
ผมก็จะเลือกเอา
ก็ตอน
ไม่คือเอาคนสุดๆมามันก็จบแล้วครับ
ไม่ผมก็ไม่ต่อยตึงนะ
คือฝั่งคุณมีแต่ได้กับได้ครับฝั่งคุณน่ะ
ไม่ต่อยตึง
ก็สองคน
คุณจะไปกลัวทำไมฝั่งคุณมีแต่ได้กับได้คุณแพ้ก็ไม่ได้ขอโทษผมอยู่แล้ว ฝั่งคุณแพ้คุณก็ไม่ได้ก้มหัวขอโทษถ้าฝั่งผมแพ้ผมขอโทษ
ที่เริ่มต้นนี่ก็คือเริ่ม
ก็คือเราเสียหายก่อนไม่ใช่หรอวะ แล้วค่อยจะมาบอกว่าเราได้กับได้อะไร
ไม่การที่เริ่มต้นนี่ก็คือการที่เริ่มต้นมันเริ่มต้นจาก story ไม่ใช่
ถ้าจะพูดเรื่องเสียหายใช่ไหม
ตอนที่เปิด story ไม่ใช่เหรอครับ
ตอนที่เปิด story ผมมีกับเบสสองคนถ้าจะเอาเริ่มต้นนะอ่ะผมกับนายน้อยคุณ ต่อตัวต่อตัวตัวเลยเอาไม่ต้องสองสองเอาง่ายๆ
คุณต้องเอาตอนที่มัน
ตอนที่มัน
ตกลงกับสภาดิ
ตอนที่มัน story ดิ
คุณจะเพิ่งแก้ครับคือผมถ้าจะเอา1-1เนี่ย คุณผมกับนายน้อยคุณคือจบแล้วก็ถ้าจะเอา2-2คือนายน้อยคุณกับ คนชื่อแชงงั้นเข้ามาครับพวกคุณแพ้พวกคุณก็ ไม่ได้เป็นขอโทษแต่ผมแพ้เนี่ยผมต้องขอโทษ
มันไม่ต้องพูดถึงเรื่อง
ก็ต้องขอโทษกับสิ่งที่คุณทำเนี่ยครับ
เอาสักทีเดี๋ยวครับ
คือถ้าจะพูดอย่างนั้นนะ แล้ว ใครว่าอเล็ก ไปต่อยผมอยู่ที่
ผมว่ามันก็วนผมว่ามันก็วนอย่างนี้
วน
ถ้าคุณพูดมาแบบนี้อ่ะผมก็พูดมาแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ไปเอาผมลงน้ำ
ยากนะเกี่ยวนายน้อยมาตีเฉยคนเดียว
ทำไมผมต้องลงไปตีครับ
ก็จะให้ story มันจบไง
คุณ
ถ้าคุณอยากเรื่องจบก็2-2ครับ
ไม่เอาก็2-2ก็นายน้อยกับอะไรวะ
ก็
แชงไงง่ายๆ
ง่าย
ตอนแรกจะ5-5แล้วก็ไม่เอาแล้วก็มา
งั้นแชงไปกับจอจิผมไม่ลง
นั่นไง
ก็เอาคน
ทำไมไม่ลงอ่ะต้องเลือก
ทำไมไม่ลงอ่ะ
งั้นก็ผมไปกับแชงกับจอจิครับ
อันนี้ที่ไม่กล้าผมลงนี่คือกลัวผมเลยหรือว่ายังไงครับ
ไม่อยากได้แค่ตัวต้นเหตุได้คน
ก็ต้นเหตุมันอยู่กันเป็นกลุ่มครับพวกผมอ่ะ
เป็นกลุ่มไงผมก็มา
คือคน
พร้อมจอจีเลย
ไม่อันนี้คือพวกคุณน่ะหาแต่ข้ออย่างเงี้ย
ไม่ต้องตัวต้นเรื่องก็ได้ครับเอางี้เอาแค้นอันนี้ก็ได้ครับถ้าอย่างนั้นนะผมกับอเล็กอ่ะคุณจำได้ว่าที่โดนแบ็คลิสคนละ200,000นะกับอเล็กก็ได้ครับ
โอเค
คุณก็หาแก้ตัวไปเรื่อย
ไม่ผมไม่ได้แก้ตัวไงก็คือถ้า
ผมอยากใส่กับนายน้อยคุณอ่ะถ้างั้นอ่ะเอาใส่บทแก๊งเอาง่ายๆเอาเปล่า
แบบไม่ต้องแจ้งใบอ่ะ
ไม่ต้องแจ้งใบไม่ต้อง
แบบไม่ต้องแจ้งใบมันทำได้แต่ถ้า
เอาง่ายๆคือหมดกลุ่มแล้วจบ
ไม่ไงคือคุณ
ไม่
คือคุณสร้างปัญหาแล้วหนีมาเกาะนี่เหรอครับเอาจริง
สร้างปัญหาคือคุณไม่ได้เข้ามากี่วัน 3-4 วัน
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกันนะน้อยผมกับ story หมดนี่ไม่ใช่เหรอ
เอา
ไม่ได้
คนของพวกคุณไง
5 minutes later.
ถ้าผมแพ้ผมขอโทษนะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเว้ย
คือฟังนะเว้ยจะแพ้ได้ชนะเราเล่นให้เต็มที่พอเว้ย
ถูกต้องจบคือจบคือเรื่องทุกอย่างจะจบ
เว้ยคือแพ้ไม่เป็นไร
อยู่ที่หมัดซ้ายหมัดขวาเราตอนนี้แหละ
ให้เต็มที่หมัด มันไม่ต้องกังวลอะไรเว้ยคือสุดตัวพอแล้ว
ได้นะได้นะนายจะให้ผมก่อนไหมหรือเขาจะเอาไม้ผัดหรือเขาจะเอานัว
ลองถามดิลองถามดิเออ
อันนี้เอาไม้ผัดใช่ไหม
เฮ้ยเขาบอกว่าจะผัดหรือนัวก็ได้จะผัดหรือนัวก็ได้
เอาผัดดีกว่าครับเอาผัด
แล้วแต่จะผัดหรือนัวก็ได้
เอาผัด ผัดดีกว่าครับผัดดีกว่า บอกเขาหน่อยครับผัดผัด
ผัดนะ
เขาเอาผัดเหมือนกันนะ
ได้
ได้
นายจะก่อนไหมหรือจะให้ผม
ดูผมเชียร์
ก็คือผัดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะมันจะแบบผัดกันยังไง
ผัดทีละคนใช่อย่างเช่นผมต่อยเขาตายคนอีกคนนึงเขาก็จะมาต่อยผมถ้าผมตายนายก็ซ้อนเลย
นายก็ซ้อนต่อ
ดูทรงคุยกันไม่ลงตัวนั่นเอาจริงใช่ปะ
จริงๆผมไม่เข้าใจแล้วผมต่อยตัวเองหน่อยเขากลัวผม
ยินเย็นเย่บินมาเย่ร้องไอเล็กบินมาเย่ไอเล็กเออ อัดฉีดซาบิลอน10,000น้อง
จัดไป ไม่ว่านายผมจะเป็นยังไง
ตัวละหมื่นตัวละหมื่นอ่ะเองต่อยล้มตัวละหมื่น
ได้นายเอาจริง
เออเองต่อยล้มตัวละหมื่นเว้ย
ยกมือไว้ครับยกมือไว้ ถ้าฝั่งนู้นเอามือลงด้วย แล้วฝั่งคุณเอามือลงคือเริ่มเลยนะ
ก็คือแป๊บนึงพี่ก็คือแบบนัวหรือว่าผัด
นัวนัวนัว
โอเคครับ
เพื่อนถอยเลยเพื่อนเอาเล็กถอยเลยเดี๋ยวไปหยงเพื่อน เดี๋ยวป่ะนายเอาลงเลยป่ะ
ไปนึงคือใครเป็นคนลงใครเป็นคนเอาลงเอาขึ้น
ใครลงก็ได้ใครลงก็ได้
โอเคโอเค
นัวก็เล่นได้สองคน
โอเค
ใครลงก็ได้เอาเดี๋ยว
ไปมาดิ มาดิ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 
ผมคนนี้ก็ได้
อุ้ยอ่ะ อุ้ยสัตว์ โอ้โห โอ้โหตื่นเต้นนิดนึงนะคนดู ไอสัตว์ เอ้ยแย่ โดนเพื่อนไปหนึ่งหมัดแล้วเว้ย อุ้ยเย้ย
สอนผมหน่อยพี่ชาย คาบุกิหรือควายวะเนี่ยมีเขาอ่ะ
เอ้ยสัตว์
คาบุกิหรือควายวะมีเขานะฮะ ลงไปซ้ายกระจอก นายปล่อยเลยนาย ฮะ หัวขาวนี่แก่แล้วเหรอฮะไอ้หนุ่ม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาดิเอาดิดิเนี่ยมันสะกิดไม่โดนพี่แล้วเนี่ย
สอนหน่อยพี่ชายสอนหน่อย
ไอ้จอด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 น้องมือสังหารมือสังหารซาบิลอนมือสังหารซาบิลอน
เบสมี่หรือเยลลี่ไว้สัตว์ เบสมี่หรือเยลลี่วะ เอา
เดี๋ยวรอหมอมารอหมอ
เอ้ยใจเย็น
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเขาตกลงกันแล้วครับตกลงกันแล้วตกลงกันแล้ว
โอเคโอเค
ใจเย็นครับ
กดเคสเรียกเลยเรียกเคส
ตกลงกันแล้วครับตกลงกันแล้วครับ
ใจเย็นครับ
มาต่อยไม่ได้นะครับ
จบแล้วใช่ใช่
ผมขอโทษนะครับ ที่แบบไปต่อยตอนนั้นน่ะ
เออ
นายน้อยติดใจไหม
ขอโทษนะครับ
นายน้อยติดใจวะยังติดใจอยู่วะ
หัวแดงขอโทษเขาหน่อยได้ไหม
คุณหัวแดงคุณขอโทษเขาหน่อยได้เปล่าฮัลโหล
นายน้อย
เขามืออ่ะ
แอคก่อนแอคก่อน
แล้วมือ
อ้าว เขาติเอา
แอคแอค
เอเบนตี้เลยอ่ะเบนมี่ติดใจไหม ติดใจไหม ไม่ติดใจแล้วนะ
ไม่ครับไม่ครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะบอกคนหนึ่งนะครับ
อะไรอะไรอะไร ใคร
ชื่อผมเบนมี่ครับไม่ใช่เยนลี่
ไอ้เหี้ย
เจ้าของรถสีแดงหมด
โอเคคิดว่าอะไร